สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษา นะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ เราก็ได้เรียนไปแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในหน่วยการเรียนรู้ที่7นะครับเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีการเจ็บป่วย นะครับก็คือหน้านี้เลย การปฏิบัติตนเมื่อมีการเจ็บป่วยนะครับนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดส่งมาให้ครูแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะทบทวนเนื้อหาให้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็เราก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันในหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่7นั้นก็จะมีเกี่ยวกับ <coughs> พวกอาการเจ็บป่วยนะครับเกิดจากการหกล้มเกิดจากการกินอาหารที่เป็นพิษ นะครับ ปวดหัวตัวร้อนนะคือการเจ็บป่วย อาการเจ็บป่วยนั้นเราจะดูแลยังไงนะครับ เราก็ได้ส่ง กิจกรรมที่ครูให้ทำไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่118นะครับเปิดหนังสือไปหน้าที่118นะ หน้า118นั้นจะมี กิจกรรมข้อที่6นะครับกิจกรรมข้อที่6กิจกรรมข้อที่6นะครับ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วย แล้วนักเรียนเข้าใจอย่างไร นะครับจะมีหัวข้อให้เรียนเลือกตอบมีแข็งแรง เร็วขึ้น <coughs> ถูกต้อง ครอบครัวแล้วก็ตนเอง นะครับ ให้นักเรียนหยิบหัวข้อตรงนั้นมาเติม ในช่องว่างตรงนี้ นะครับ มาเติมในช่องว่างนี้เลย นะอย่างเช่น ในเนื้อหาบอกว่าเมื่อมีอาการเจ็บป่วย ควรดูแลรักษา ตัวอย่าง จะมีเราก็เติมมีแล้วก็เติมลงไปเมื่อนักเรียน เมื่อมีอาการเจ็บป่วย ควรดูแลรักษาตัวอย่าง อะไร เติมไปอย่างง่ายๆอย่างอะไรเอ่ยอย่างถูกวิธี หรือว่าอย่างรวดเร็ว เติมคำให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่6ทำข้อที่6เสร็จแล้วนะครับก็จะมาทำ แบบทดสอบอีก10ข้อนะครับหน้า119นี่เลย แบบทดสอบ10ข้อนะครับหน้า119แล้วก็ หน้า120วันนี้ก็จะให้ทำแค่2กิจกรรมข้อที่6แล้วก็แบบฝึกหัด10ข้อ ในหน่วยการเรียนรู้ที่7วันนี้นะครับก็จะมอบหมายงาน นะครับ ในเรื่องนี้วันนี้มีอยู่2ข้อที่จะให้ทำเพราะว่า เราเรียนยังไม่จบ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นการต่อเนื่องในหน่วยการเรียนรู้ที่7เลยนะครับเพราะนั้นวันนี้ครูให้นักเรียนทำงานแค่นี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ นะ สวัสดีครับ